สวัสดีครับเด็กๆครับ มาพบกันเช่นเคยครับกับซีรีส์ของการเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่งนะครับหรือ Admission คณิตศาสตร์นะครับนั่นเองเนาะของปี หกสาม ครับผม มาเข้าสู่วันที่ ห้า แล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างกับ สี่ วันที่ผ่านไปได้เรียนรู้กันครบทั้ง สี่ ข้อหรือยัง นะครับข้อที่ ห้า นี้เป็นเรื่องอะไรไปดูกันครับ อ่ะมาครับ ในข้อที่ ห้า นี้นะครับ ก่อนที่เราจะทำโจทย์เหมือนเช่นเคย พี่บอยพูดต้นคลิปทุกครั้งเพราะเผื่อใครเพิ่งเข้ามาดูกันเป็นครั้งแรกเนาะเพื่อให้ผลประโยชน์สูงสุดนะครับ เกิดประโยชน์ผลสูงสุดเขาเรียกว่าอะไรนะ เกิดผลประโยชน์สูงสุดเนาะพูดสลับเลยกับตัวเด็กๆเอง เด็กๆควรจะฝึกทำก่อนก่อนที่จะดูเฉลยนะลูกนะอ่ะมาดูโจทย์ข้อนี้กันครับ โจทย์บอกว่าให้ A แทนเซตคำตอบของสมการ เก้ากำลัง x บวกหกกำลัง x ลบสองกำลัง สอง x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์เห็นปุ๊บรู้เลยเรื่องอะไรนั่นเอง อ่า exponential ถูกไหมครับ หรือเกี่ยวกับเลขยกกำลัง และให้ b เท่ากับเซตของ สองกำลัง x โดยที่ x เป็นสมาชิกของเซต A นะครับ งั้นแสดงว่าเราจะรู้เซต B ได้ต้องไปหาเซตอะไรก่อน เซต A เนาะ ถามว่าผลบวกของสมาชิกทั้งหมดในเซต B เท่ากับเท่าไหร่ โอ้ยไม่ต้องคิดมากเลย อ่านโจทย์ปั๊บข้อนี้ตรงๆเลย คือต้องหาเซตอะไรก่อนนั่นเองลูก ต้องหาเซต B ถูกไหม พอหาเซต B ได้ปุ๊บ เอาสมาชิกใน B มาบวกกันจบ แต่พอเด็กๆไปเหลือบดู อ้าว B คือ สองกำลัง x โดยที่ x เป็นสมาชิกของเซตอะไรครับ เซต A งั้นข้อนี้เราต้องไปแก้สมการหาเซต A ก่อน ทันพี่บอยนะครับ งั้นเวลาทำโจทย์นะครับ ทุกครั้งเรามาวิเคราะห์คำถามก่อน พอวิเคราะห์คำถามปั๊บไล่ย้อนกลับทำตัวเป็นเหมือนประหนึ่งเป็นนักสืบนั่นเองนะครับ โดย x เป็นสมาชิกของเซต A งั้นเด็กๆก็แก้สมการที่พี่บอยไฮไลท์สีเขียวทึบๆนี่ครับ สมการนี้แก้ได้ก็จะได้เซต A พอได้ A ก็จะรู้เซต B และก็รู้คำตอบนั่นเอง อ่ะ choice ไม่ได้มีประโยชน์กับเราอยู่ละ มาดูโจทย์กันครับ สมการนี้เด็กๆเห็นว่าตัวแรกเป็น เก้ากำลัง x ตัวกลางเป็น หกกำลัง x ตัวถัดมาเป็น สอง ยกกำลัง สอง x บวกหนึ่ง เด็กๆครับ ข้อนี้ใช้ความรู้มัธยมต้นธรรมดาเลย ถ้าใครมีพื้นฐานมต้นที่ดีนะครับ หรือใคร ใช้ความรู้มปลายก็จบเหมือนกันนะครับ ก็คือเลขยกกำลังใช้คอนเซปต์ง่ายๆ คือพยายามทำให้ฐานทำไมกันลูก เท่ากัน ตอนนี้เด็กๆเห็นเลยว่าฐานเท่ากันไหม ไม่เท่า งั้นเด็กๆเห็นเลยนะครับว่า เก้า เราเปลี่ยนเป็นใครได้ครับ สาม ยกกำลังสองเก่งมาก พี่บอยเขียนให้ดูช้าๆ มันคือ สามกำลังสอง และทั้งหมดยกกำลัง x เดี๋ยวภายหลังเรียก สามกำลัง สอง x ทันพี่บอยนะ ส่วนตัวหลังสุดเป็น สอง สอง แปลงอะไรต่อได้ไหม ไม่ได้ แต่ตัวนี้แปลงได้ หลายคนจะงงอ่ะพี่บอยแล้วหกล่ะ หก แยกตัวประกอบได้ไงลูก หก เปลี่ยนเป็น สอง คูณอะไรครับ คูณ สาม และทั้งหมดยกกำลัง x และถ้าเด็กๆกระจายต่อมันจะมีค่าเท่ากับ สองกำลัง x คูณ สามกำลัง x โอเคไหม อันนี้ถ้ากระจายนะ งั้นออกมากระจายปุ๊บเป็นดังนี้ ทันพี่บอยไหมครับ เก้ากำลัง x เปลี่ยนเป็นตรงนี้ก็คือเปลี่ยนเก้าเป็นสามกำลังสองส่วนหกเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสองคูณสามนี่พี่บอยทำให้ดูแล้วด้วยซ้ำส่วนตัวนี้ครับเลขชี้กำลังบวกกันนี่เราเปลี่ยนเป็นเลขคูณกันได้ทันพี่บอยไหมเอ่ยตรงนี้คือสองกำลังหนึ่งนั่นเองฐานเดียวกันคูณกันก็คือเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน หลังจากนั้นเหมือนที่พี่บอยทำตรงนี้เราได้ทำไปแล้วกระจายกำลัง x เข้าไปป้าบ จะกลายเป็นสองยกกำลัง x และสามยกกำลัง x ทันเนาะพอทำดังนี้ปั๊บหลายคนจะงงพี่บอยดูไม่ออกเลยทำไงฟังพี่บอยนะครับเทคนิคต่อไปนี้เป็นเทคนิคที่มีประโยชน์มากๆใช้ได้กับทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็น exponential เป็น logarithm เป็นตรีโกณหรือเป็นสมการอื่นๆเด็กๆครับการแก้สมการ หลักการเราคือทำให้ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ซึ่งตอนนี้เป็นหรือยังหลุด เป็นแล้วแต่หลังจากนั้นทำไงต่อครับ แยก แยกตัวประกอบหรือ factorization หรือแยก factor ที่เราเรียกกันย่อๆถูกไหมลูกทีนี้งั้นเด็กๆมาดูครับฝั่งนึงเป็นศูนย์แล้วฝั่งนี้แยกยังไงครับ ถ้าใครคล่องเหนือชั้นหน่อยแยกได้ทันทีถ้าใครไม่คล่องอาจจะเออแยกยังไงหนูมองไม่ออกพี่บอยมีคำแนะนำฟังดีๆนะเทคนิคนี้สำคัญมากๆหยุดจดแล้วฟังก่อนนะลูกนะเพราะหนูจดเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหมเราเรียนรู้ออนไลน์อยู่ที่บ้านเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาอยู่แล้ว หลักการต่อไปนี้ช่วยเราได้ เด็กๆเห็นอะไรไหมตอนนี้เรามีตัวเหมือนเหมือนกัน ตัวเหมือนเหมือนกันยังไงอ่ะหนูดูนะ ตรงนี้มันชื่อสองยกกำลัง x ไอเนี่ยสองกำลัง สอง x จริงๆแล้วมันก็คือสองยกกำลัง x แต่ทั้งหมดยกกำลัง สอง ทันพี่บอยเนาะ และถ้าเด็กๆดูต่อเราไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตรงนี้ชื่อสามยกกำลัง x ไอเนี่ยสามกำลัง สอง x จริงๆมันก็คือสามยกกำลัง x แต่ทั้งหมดยกกำลังสอง ทันพี่บอยไหมมันสลับที่เลขชี้กำลังได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเด็กๆเห็นว่าเห็นไหมพี่บอยแยกสีให้ละสีเขียวคือสามกำลัง x สีแดงคือสองกำลัง x งั้นเวลาเจอตัวเหมือนเหมือนกันเทคนิคที่พี่บอยบอกว่าสำคัญคือเทคนิคนี้ครับ เราเรียกว่าเป็นเทคนิคการเปลี่ยนตัวแปร ฟังดีๆนะลูกนะเป็นเทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรหรือภาษาคณิตศาสตร์เขาเรียกว่าเปลี่ยนโจทย์กลับไปเป็นพหุนามนั่นเองเพราะพหุนามเราเรียนตั้งแต่มต้นเราจะคุ้นเคยมากเพราะเราเจอมันมาหลายปีไอ exponential เนี่ยหลายคนอาจจะไม่คุ้นเพราะเราเพิ่งเจอตอนมปลายถูกไหมนะครับแต่ถ้าใครเป็นเด็กแข่งขันก็จะคุ้นตั้งแต่มต้นละงั้นเราเปลี่ยนตัวแปรไงหมายความว่ายังไงตัวที่เหมือนเหมือนกันเราไปกำหนดเป็นตัวแปรใหม่เช่นในที่นี้สามยกกำลัง x เหมือนกันใช่ไหมพี่บอยเลยกำหนดให้สามยกกำลัง x ชื่อตัวแปร m สองยกกำลัง x เหมือนกันให้ชื่อ n หลายคนอาจจะงงว่าพี่บอยทำไมไม่ตั้งชื่อ x y เหตุผลเพราะว่า ข้อนี้โจทย์มีตัวแปร x อยู่ถ้าตั้งชื่อ x เดี๋ยวมัน x ซ้ำกันเดี๋ยวจะงงครับเดี๋ยวจะงงและมีเซต a เซต b เดี๋ยวเด็กๆจะไปสับสน a กับ b พี่บอยก็เลยไม่ใช้ a b ด้วยจริงๆตัวแปรช่างตั้งอะไรก็ได้นะในที่นี้พี่บอยขอตั้งว่า nm โอเคไหมครับใครไม่ชอบนะลูกหนูจะตั้งเป็นภาพให้สองกำลัง x เท่ากับสี่เหลี่ยมให้สามกำลัง x เท่ากับวงกลมก็ได้นะครับได้หมดหรือจะให้สองกำลัง x เป็นกอไก่อันนี้ขอไข่ก็ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยก็ยังได้ ทันนะลูกนะ งั้นหมายความว่าเราตั้งเป็นตัวแปรอะไรก็ได้ ในที่นี้พี่บอยเลยให้ สองกำลัง x เป็น n สาม ยกกำลัง x เป็น m งั้นโจทย์เลยเปลี่ยนเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหม ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น m กำลังสองนี่นะนี่สามกำลัง x พี่บอยแยกสีให้ดีกว่า จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นสามกำลัง x ก็คือตัวนี้ m กำลังสอง สามกำลัง x ตัวนี้ก็เลยเป็น m ด้วย และในทำนองเดียวกันนี่นะครับสองยกกำลัง x เป็น n ถูกไหมลูก ตรงนี้ก็เลยเป็น n ตรงนี้ก็เลยเป็น n กำลังสองเห็นไหมตามสีแดง พอแทนปั๊บ จบแล้ว เห็นไหมจากโจทย์ดูหน้าตางงงงงง exponential ไม่คล่อง พอเป็นแบบนี้มันคือพหุนาม มันคือการแยกตัวประกอบพหุนามสมการนี้นั่นเอง ซึ่งแยกได้เป็น m บวก สอง เอ็น กับ m ลบ n ใครแยกตัวประกอบไม่คล่อง ถามพี่บอยอีกทีก็ได้ หรือไปเรียนรู้เพิ่มเติมก็ได้นะลูกนะ เป็นความรู้มอต้นธรรมดา เห็นไหมครับ เนี่ยก็คืออะไรเอ่ยคูณกันเด็กข้างหลังบวกกันได้ตรงกลางที่หนูเรียนกันย่อๆนั่นแหละ จับคู่สัมประสิทธิ์มาสุ่มๆเอาเนาะ ไปแยกเองนะลูกนะ ได้สาม โทษครับ ได้ m บวก สอง เอ็น คูณกับ m ลบ n และจบแล้วครับ สองกลุ่มคูณกันได้ศูนย์ก็แสดงว่าต้องมีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นศูนย์หรือศูนย์ทั้งคู่ เราก็เลยจับแต่ละกลุ่มไปเท่ากับศูนย์ กรณีแรก m ลบ n เท่ากับศูนย์ พี่บอยขออนุญาตแทน m กับ n เราไม่ได้อยากได้ เราอยากได้ x เราเลยแทน m คืนด้วยสามกำลัง x แทน n คืนด้วยสองยกกำลัง x ทันพี่บอยไหมครับ ใครไม่ทันดูใหม่ครับ replay ครับ เราจับกลุ่มนี้เท่ากับศูนย์ได้ m ลบ n เท่ากับศูนย์แต่ m กับ n เราอยากได้ไหมอ่าไม่อยากได้ถูกไหมเราอยากได้ x เราเลยแทนคืนนี่ m คือสามกำลัง x n คือสองกำลัง x จบแล้วครับ เป็นฉากจบเป็นเลขยกกำลังอีกแล้วหลายคนจะงงอ้าวพี่บอยฐานมันไม่เท่ากัน ไม่เป็นไรลูก ย้ายข้างปั๊บชัดเจน จากลบย้ายไปเป็นบวกสามยกกำลัง x เท่ากับสองยกกำลัง x สามกับสองไม่มีวันฐานเท่ากัน แต่เด็กๆเห็นตรงนี้ไหมนี่น่ารักมากเลขชี้กำลังเท่ากันงั้น x ต้องเป็นอะไรเท่านั้น ใบให้ใบให้ x ต้องเป็นอะไรเท่านั้นศูนย์น่ารักมากครับเพราะยกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับหนึ่งใครไม่ทันพี่บอยเขียนเหตุผลให้ด้วยอะเพราะว่าเขียนตรงนี้ดีกว่าเขียนตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าสามกำลังศูนย์กับสองยกกำลังศูนย์จะเท่ากันและทั้งหมดมันมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ตรงเนี้ยเราเลยได้ x เท่ากับศูนย์ทันพี่บอยไหมครับพอได้ตามนี้ปั๊บจบแล้วลูกเราได้ x ละหนึ่งกรณีคือได้กรณีนี้นะ m ลบ n เท่ากับศูนย์แต่จบข้อนี้ยังยังเหลือกรณีหนึ่งคือ m บวก สอง เอ็น อ่ะมาดูกันครับพี่บอยขอลบตรงนี้ออกนะลูกนะ m บวก สอง เอ็น ต้องเท่ากับศูนย์ด้วยทันเนาะนี่นะจากกลุ่มนี้นะนี่นะกลุ่มนี้นะโยงให้ดูนี่มันคือกลุ่มนี้นั่นเองปรื้อเดินทางมาตรงนี้จับเท่ากับศูนย์ย้ายข้างได้เลยหรือแทนค่าก่อนก็ได้ในที่นี้พี่บอยขออนุญาตแทน m คืนด้วยสามยกกำลัง x แทน n คืนด้วยสองยกกำลัง x และเด็กๆจะเห็นอะไรบางอย่างสามกำลัง x บวกสองคูณสองกำลัง x เท่ากับศูนย์เห็นอะไรไหมลูกหลายคนก็จะโกงพี่บอยฐานนั้นไม่เท่ากันนะ ใช่ แต่ถ้าเด็กๆสังเกต เห็นอะไรไหม เด็กๆครับ ตรงนี้ กับตรงนี้มันคือสองกลุ่ม กลุ่มนี้ก็ไม่มีวันเป็นลบ กลุ่มนี้ก็ไม่มีวันเป็นลบ ศูนย์ก็เป็นไม่ได้ด้วย หรือพูดง่ายๆคือกลุ่มนี้บวกแน่นอน กลุ่มนี้ก็ บวกแน่นอน เพราะฉะนั้นหมายความว่าทั้งสองกลุ่มนี้นะครับ ยังไงก็เป็นบวกเสมอ งั้นเลขบวกรวมกันก็ย่อมเป็นบวกเสมอ ถามพี่บอยไหมที่พี่บอยไฮไลท์เนี่ยมันมีค่าเป็นบวกเสมอ งั้นเลขบวกรวมกันจะเป็นศูนย์ได้ไหม เป็นไปไม่ได้ถูกไหม exponential ฐานเป็นบวก เพราะฉะนั้นยกกำลังอะไรก็เป็นบวก หลายคนอาจจะบอกอ้าวพี่บอยแล้วถ้ามันยกกำลังติดลบก็บวกครับ เช่นยกตัวอย่างให้ดูนะสามกำลัง x ถ้าสุ่มเลขเล่นๆ ถ้าเปลี่ยนเป็นสามกำลังลบหนึ่งมันก็หนึ่งส่วนสามก็เป็นบวกนะ แค่เป็นเศษส่วนเฉยๆ กำลังอะไรก็เป็นบวกหมด เพราะฉะนั้น หมายความว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่สองกลุ่มนี้จะรวมกันแล้วเป็นศูนย์งั้นกลุ่มนี้สมการเป็นเท็จ หมายความว่าก้อนนี้ไม่มีคำตอบ งั้นจบแล้วครับ กรณีสีแดงนี้ไม่มีคำตอบ กรณีนี้นะไม่มีคำตอบ ส่วนกรณีนี้มีตัวเดียวคือศูนย์ งั้นหมายความว่าทั้งสมการที่เราแก้มาแทบตายคำตอบมีตัวเดียวคือ ศูนย์นั่นเอง งั้นศูนย์คือเซตคำตอบของเซต A ถามพี่ออยนะลูกนะ พอได้ A มาปั๊บชิลแล้วลูก เราไม่ได้อยากได้ A เราได้ A มาเพื่อไปหาเซตอะไรครับ B มาดูกันต่อครับ จบแล้ว B บอกว่า B คือสองยกกำลัง x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ A นี่ไง A มีสมาชิกกี่ตัวลูก ตัวเดียวและตัวนั้นคือเลขศูนย์งั้นเมื่อ A เป็นศูนย์ระวังนะ สมาชิกของ B ต้องเป็นตรงนี้นะ อันนี้สำคัญนะ นี่นะครับ สมาชิกของ B ต้องเป็นตัวแทนเซตตรงนี้นะลูกนะนี่เลยปึ๊บ ทันพี่บอยไหมทำไมอยู่ๆมันเขียนไม่ติดชึบอ่ะติดแล้ว B ต้องเป็นสองยกกำลัง x แล้ว x ของเราแทนด้วยศูนย์ เพราะว่า x เป็นสมาชิกของ A ซึ่ง x ที่เป็นสมาชิกของ A มีตัวเดียวคือเลขศูนย์ ถ้าวันใดวันหนึ่ง A มีหนึ่งด้วยก็แทน x ด้วยหนึ่งด้วยทันพี่บอยนะครับ A เป็นศูนย์สมาชิกของเซต B คือสองยกกำลังศูนย์ก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่ง และสมาชิก B มีตัวเดียวงั้นผลบวกสมาชิกทั้งหมดก็ไม่ต้องบวกก็คือตัวเดียวคือเลขหนึ่งแต่ถ้าวันใดมีมากกว่าหนึ่งตัวค่อยไปบวกนะลูกนะงั้นตอบข้อไหนนั่นเอง ข้อสองนั่นเองครับผมจบอีกหนึ่งข้อ ยากไหมยากไหม ก็ไม่ยากนะโจทย์แบบนี้ไม่เรียกยากนะครับนี่คือโจทย์ระดับมาตรฐานทั่วไปที่ออกข้อสอบเลย ไม่ยากไม่ถึงขั้นง่ายแต่ก็ไม่ได้ยาก สำคัญตรงนี้ลูก สำคัญตรงนี้นะฉากจบไม่สำคัญสำคัญตรงที่มาตรงนี้พี่บอยเน้นย้ำสำคัญตรงนี้นี่นี่นี่ เทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรตรงนี้สำคัญมากลูกนี่นะนี่นะเนี่ยเห็นไหมเราเปลี่ยนตัวแปรพี่บอยขอโน้ตให้อีกทีนึงนี่เปลี่ยนตัวแปรถ้าอ่านลายมือไม่ออกก็ฟังที่พี่บอยพูดเอาแล้วกันนะเทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรสำคัญสุดๆเพราะฉะนั้นถ้าเจอตัวเหมือนเหมือนกันให้เปลี่ยนตัวแปรมีหลายคนกระซิบถามพี่บอยพี่บอย แล้วถ้าวันหนึ่งมันมีเนี่ยอันนี้มีสามกำลัง x เราให้เป็น m มีสองกำลัง x ให้เป็น n ถ้าวันหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่งสมมติมีเจ็ดกำลัง x ล่ะ อ้าวก็เป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งไงลูกมี m n อาจจะมี r เพิ่มมาถ้ามีอีกตัวหนึ่งก็เป็น p เป็น q เป็นอะไรก็ว่าไปมีหลายตัวก็แค่หลายตัวแปร ทันพี่บอยนะโอเคไหมครับตัวเหมือนเหมือนกันเรากำหนดเป็นตัวแปรใหม่มันคือเปลี่ยนกลับไปเป็นพหุนามให้เราคุ้นคุ้นตาเหมือนตอนม.ต้น พอคุ้นปุ๊บแก้มาปั๊บฉากจบเป็นเลขยกกำลังตามเดิม โอเคเนาะงั้นเห็นว่าข้อนี้จบลงเรียบร้อยตอบข้อที่เท่าไหร่นั่นเองข้อสอง โอเคนะครับอ่ะเด็กๆครับเด็กๆจะเห็นว่าการแก้สมการหนึ่งข้อนะครับใช้ความรู้หลากหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องมีความรู้พื้นฐานทุกๆเรื่องอย่าไปตัดบทนู้นบทโน้นบทนู้นบทนั้นตัดทิ้งไม่สำคัญไม่ได้ลูกถ้าตัดทิ้งและเดี๋ยวพอมันไปเชื่อมโยงกับเรื่องนั้นๆเราไม่มีความรู้เรื่องนั้นเลยเราจะทำไม่ได้ไปด้วย ไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่องครับแต่ต้องมีความรู้พื้นฐานที่ดีทุกเรื่องโอเคไหมครับ แล้วไว้พบกันกับ แพทหนึ่งวันที่หกครับผมอันนี้ของวันที่ห้าจบลงที่ข้อที่สองนี่ครับตอบหนึ่งสู้ๆนะลูกนะเพื่อคณะหรือ สาขาที่หนูอยากเรียนนะครับมีอะไรก็ปรึกษาพี่บอยได้แฟนเพจคณิตพี่บอยนะครับถ้าเกิดใครขี้เกียจพิมพ์ลิงก์นี้ก็ไป search คำนี้ก็ได้ครับ คณิต พี่และก็สำคัญ B O Y boy โอเคไหมครับพี่บอยเขียนภาษาอังกฤษเนาะ search คณิตพี่บอยก็ได้แล้วก็ไปถามที่แฟนเพจคณิตพี่บอยก็ได้หรือพิมพ์คอมเมนต์ถามไว้ที่ YouTube ก็ได้นะครับโอเคนะครับแต่พิมพ์คอมเมนต์ถามที่ YouTube บางครั้ง YouTube มันเตือนบ้างไม่เตือนบ้างก็ก็ตามนั้นเนาะโอเคนะครับแต่ไงพิมพ์ถามได้ถ้าเกิดพี่บอยเห็นมันแจ้งเตือนปั๊บจะไปตอบโอเคนะครับผมแล้วไว้เจอกันครับกับวันถัดไปครับฝากแชร์ความรู้ไปให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ด้วยนะครับผม แบ่งแบ่งปันกันเรียนรู้ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับเด็กๆครับ พี่บอยมาแนะนำคอร์สเรียน Admission ครับสำหรับน้องๆที่กำลังจะเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับสามารถใช้ในการสอบได้ทุกๆคณะเลยนะครับโดยในคอร์สนี้จะมีทั้ง สิบเจ็ด บทเรียนนะครับโดยพี่บอยแบ่งเป็น สาม คอร์สย่อยนะครับ แบ่งเป็นแพ็คหนึ่ง แพ็คสองและแพ็คสามนะครับก็คือตั้งแต่เซตเนี่ยนะครับตรรกศาสตร์ไปจนถึงนี่ครับอันสุดท้ายเลยแคลคูลัสสถิติเรียงสับเปลี่ยนทั้งหมดตามนี้เลยเนาะ โดยมีข่าวดีจะมาบอกว่าในสามแพ็คนี้นะครับ พี่บอยพิเศษให้เลยคือแพ็คหนึ่งเนี่ยครับแพ็คหนึ่งเนี่ยนะ Admission แพ็คหนึ่งที่ประกอบไปด้วยเซตตรรกศาสตร์จำนวนจริงและก็ทฤษฎีจำนวนเบื้องต้นเนี่ยพี่บอยให้เด็กๆเรียนฟรีเลยครับสามารถทดลองเรียนฟรีได้ฟรีแบบเต็มบทมีเอกสารให้ดาวน์โหลดนะครับไม่ได้ฟรีเป็นตัวอย่างนะฟรีเต็มบททั้งสี่บทเลยติดต่อรับสิทธิ์เรียนฟรีได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับตามลิงก์เพจ Facebook นี้เลยเพจคณิตพี่บอยนะครับส่วนถ้าเกิดใครสนใจสมัครเรียนทั้งสามแพ็คนะครับรวมเวลาเรียนเก้าสิบเจ็ดชั่วโมงกว่าๆเนี่ยนะครับหรือเกือบเกือบร้อยชั่วโมงเป็นคอร์สเรียนออนไลน์เรียนได้ทุกที่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ตัดชั่วโมงเรียนมีอะไรสงสัยก็ปรึกษาสอบถามพี่บอยได้ทางเพจ Facebook ตลอดนะครับจากมูลค่า เก้าพันห้าร้อย บาทนี้นะครับพี่บอยลดพิเศษให้เหลือ สามพัน บาทนะครับ แล้วก็ทุกๆบทจะมีเอกสารเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เด็กๆไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ จะสะดวกในการพกพาคือเด็กๆก็สามารถโหลดใส่มือถงมือถือหรือแท็บเล็ตได้เลยนะครับ ยังไงใครสนใจสมัครเรียนก็ติดต่อได้ที่เพจคณิตพี่บอยเลยครับ แล้วพบกันในการเรียนออนไลน์ครับ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลากับคณิตพี่บอยครับเด็กๆ แล้วไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย